พัดลมพัดลมที่มีการต่อสายไฟออกมาข้างนอกนั่นน่ะ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นพัดลมตัวนี้นะครับที่ต่อสายออกไปข้างนอก ก็มาดูหน่อยว่าพัดลมเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่ามันเป็นแค่การดัดแปลงหรือว่ามันเสียระบบ โอ้พัดลมหมุนดีนะพัดลมหมุนดี เดี๋ยวก็คงจะต้อง ต่อสายไฟเข้ากับจุดนี้ก่อนนะครับ ตรงปลั๊กเสียบเขาเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าเขาตัดแล้วก็เอาสายออกไปข้างนอกนะเอาไปเอ้ยไม่ใช่ออกไปข้างนอก เอามาต่อเข้าจุดนี้กาวกับบวกแล้วก็ทำไปเป็นสวิตช์ด้านนอก เดี๋ยวมาดูหน่อยจริงๆแล้วรุ่นนี้มันเป็นสวิตช์อัตโนมัติอยู่แล้ว นะครับเป็นการดัดแปลงในส่วนใดนะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับเดี๋ยวต่อสายก่อนหา อะไรมาต่อท่อหดมาหุ้มก่อน นี่ก็ต่อสายพัดลมแล้ว มิเตอร์ไม่ได้ใช้แล้วเอาออกมาก่อน นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ลองดูหน่อยนะหมุนไหมนะครับ ไป ดี ไอ วาย อะไรหรือเปล่าหรือว่าเครื่องมันพังแล้วก็ ต่อสายพัดลมให้เป็นระบบสวิตช์เปิดปิด ดูหน่อยนะครับเวลาเปิดเครื่องแล้วพัดลมจะหมุนนะพูดถึงนะนะครับพัดลมตัวนี้มันจะหมุนฟืดนะครับนะเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ ว่าไม่หมุนเลยครับเพื่อนไม่หมุนเลย เอาใหม่นะ เออไม่หมุนเลยนะครับ โอ้ ว่ากันไปนะตัวนี้ อืมนะครับซ่อมเสร็จแล้วพัดลมไม่หมุนนะครับ โอ้นี่แหละครับเขาเลยต้องต่อสายออกไป ตามปกติแล้วมันต้องซ่อมนะพูดถึงเนาะ อันนี้ไม่ซ่อมเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราจะทำการซ่อมในส่วนของพัดลมไม่หมุนนะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆหลักใหญ่ใจความมันน่าจะเป็นที่พัดลมไม่หมุนนี่แหละนะ เขาก็เลยได้ดำเนินการเอาต่อออกมาข้างนอก เฮ้ เอามาดูหน่อยนะครับว่าพัดลมไม่หมุนมันจะแก้ไขได้ยังไงนี่วงจรมันเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้ย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ยแผ่นรองเนี่ย ตั้งมิเตอร์ที่ห้าสิบโวลต์แบบนี้ เอามาจับขั้วลบ ขั้วสีดำของจอเนี่ยของของแหล่งจ่ายไฟเนี่ยนะนะครับนะ พอดีผมเอามามันมีที่หนีบอยู่ตรง นี้อ่ะได้แล้วนะครับตรงนี้ ไฟสิบสองโวลต์นะครับมาจุดนี้นะ นะครับมาแล้วนะครับเนี่ยนะ โอเคแสดงว่ามิเตอร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานเปิดเครื่องก็ร้องได้แบบนี้นะนะครับ ทีนี้ นะครับ เราก็มาลองวัดไฟดูตรงตรงนี้นะครับนะ ตรงตรงขั้ว ของพัดลมเนี่ยครับอาจจะถอดออกเอาลองดูลองดู ตรงนี้นะครับขั้วขั้วที่บอกบวกเนี่ยครับ M บวกเนี่ยครับนะ มีไฟไหมนะครับ อ่ามีแล้วนะครับมีแล้วอ่า เราก็เสียบพัดลมกลับคืนเข้าไป ไฟจะมาโผล่ตรงนี้เพื่อนมาโผล่ตรงนี้นะตรงทรานซิสเตอร์ตัวไอ้ คิว แปด ไอ้มัน คิว แปด หรือ คิว หก วะนั่นน่ะ เออ คิว แปด เว้ย คิว แปด คิว แปด นะครับนะ มันจะมาโผล่ตรงนี้ โอ้ยมันมาหน่อยจะไอ้ นั่นน่ะ มันมันมันก็อย่างนี้แหละนะพูดถึงนะครับมันผ่านพัดลมมานะเห็นไหม ฮะ มาโผล่อย่างนี้นะ เออ นะครับ นี่เนาะ แล้วก็มาถึงนี่นะ นะครับ แล้วปิดเครื่องก่อน แล้วทีนี้มาดูไฟแรงดันไบอัส ที่ คิว แปด นะครับตรงขาเบสนะครับตรงนี้นะขา B นะครับขา B มันจะผ่าน อาร์ สิบ มานะครับเดี๋ยวมาดูหน่อยมีมีไฟไหมนะครับ ก็ตั้งมิเตอร์แค่ สองจุดห้า พอ อ่าวัดตรงนี้นะครับ วัดวัด ตรง อาร์ สิบ นะ อาร์ สิบ ฝั่งฝั่งทางไอ้ลำโพง buzzer นี่เนี่ย มีมีมายัง มีแล้วอ่ะมีแล้วอ่ะมีแล้วอ่ะ แล้วมันปิดสวิตช์ก่อนมันมันจะมาเป็นแบบนี้ไงมันจะมาแล้วมาแล้วตัดไปอย่างนี้นะ นะครับแล้วก็ข้าม อาร์ สิบ มามีไหม ก็มีแล้วไง อ่า แล้วทีนี้พอมันมาแล้วเรียบร้อยปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรทีนี้มันก็มามาไบอัดทรานซิสเตอร์นี่ แล้วก็มามาตรงขา C โอ้โห โอ้โห ก็ทรานซิสเตอร์ขาดนะ ทรานซิสเตอร์ คิว แปด ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองดูไหมว่าพัดลมจะหมุนได้อีกไหมอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆในกรณีนี้นะตั้งมิเตอร์นะครับ จับกาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะตั้งไว้ที่ห้าร้อยมิลลิแอมแบบนี้ เอามาจิ้มตรงขา C นะ ขา C นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน นะครับจิ้มตรงขา C ของทรานซิสเตอร์นะ เอ่อพัดลมจะหมุนนะตรงขา C นะครับตั้งมิเตอร์ที่ห้าร้อยมิลลิแอมต้องหมุนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการเช็คอีกแบบหนึ่งนะ นะครับว่าพัดลมดีนะครับ เห็นไหมอ่าฉะนั้นแล้วครับในส่วนนี้ก็คือไม่มีอะไรมากเลยเพื่อน ก็แค่ดำเนินการเปลี่ยนเจ้า คิว แปด นั่น คิว แปด คงพังไปแล้วล่ะ มันจะเสียในลักษณะของการขาด เราก็เอาทรานซิสเตอร์มาใส่นี่หน้าตาของ คิว แปด หน้าตาแบบนี้เป็นทรานซิสเตอร์ชิปแบบนี้ นะครับในกรณีที่เพื่อนถามว่าเอ้ยมันพัดลมไม่หมุนว่ะ นะครับก็ตรงนี้แหละ นี่นะ คิว แปด นะครับตัวนี้นะ ควบคุมการทำงานของพัดลมนะครับ ก็เปลี่ยนออกเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะเพื่อนเพื่อนๆอาจจะใช้ในพวกทรานซิสเตอร์ที่เป็นตัวที่มันยืนอยู่นั่น ก็ได้ เนี่ย คิว แปด เนี่ย นี่นะ คิว แปด เนี่ยอยู่นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่ คิว แปด เพื่อนๆจะแกะดูก็แกะดูได้มีอะไรอยู่ข้างในก็ว่าไปนะ คิว แปด เนี่ย อ่ะนี่นะ <laughs> วางไปนะครับให้มันอยู่นี่ก่อนเอาอยู่นี่นะอยู่นี่แหละอยู่นี่อ่ะ วางไว้นี่ คิว แปด ใส่เข้าไปเพื่อนๆ ทรานซิสเตอร์ นี่นะมันจะมาแบบนี้แหละ เออมันก็จะอยู่ในนี้ก็เอาออกมาก็เอามาใส่นี่ ทรานซิสเตอร์ ไอ้ตัวเดิมมันไปซะก่อน นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะพูดถึงนะครับ ไอ้ที่ต่อสวิตช์ออกไปข้างนอกก็ไม่มีอะไรมาก มันง่ายต่อการทำ ไม่ต้องไปเช็คว่าตัวไหนเสีย มาแล้วก็ต่อสายกันเลย ใส่เข้าไปเลยทรานซิสเตอร์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนต่อสายไปสวิตช์ใส่เข้าไปข้างนอก เปิดสวิตช์ปุ๊บหมุนตืดเลยโอ้โหช่างเก่งมากเลย ดัดแปลงสวิตช์ให้ได้ด้วย จะมีประเภทแบบนั้นนะแต่ผมก็ไม่ชอบหรอกที่จะไปแปลงแบบนั้นนะ ผมก็อยากจะให้มันทำงานได้ปกติ ก็เพราะว่าการทำงานปกติเผื่อลืม ไปเปิดสวิตช์ก็ยังให้มันหมุนได้นะพูดถึง นั่นก็จะหมุนแบบนี้ แล้วเขาก็จะหยุดลงไป ถ้าเปิดใหม่เขาก็จะหมุนนะ เห็นไหม ครับแล้วก็จะหยุดลงไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวตรวจสอบความร้อนเขาทำงานดำดำเนี่ยดำดำนี่ดำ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 อยู่นี่เนี่ยเนี่ย เอาความร้อนขึ้นมา เผากัน แล้วเขาจะหมุนเดี๋ยวรอสักหน่อยอ่าหมุนละ นี่ก็ถือว่าทำงานได้สมบูรณ์แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเครื่องทำงานเวลาโหลดไฟ เขาก็จะหมุนนะครับ เวลาไอ้เจ้าตัว เอ็น ที ซี ตรวจสอบความร้อนตัวนี้เย็นลง พัดลมเขาก็จะหยุดทำงาน โอ้ผมก็เผาซะ นานเลยมันก็เลยร้อนค้างอยู่นาน อ่ะหยุดละ เนี่ยครับก็ถือว่าทำงานได้ ถูกต้องแล้วแล้วทีนี้เวลาเครื่องทำงานโหลดกระแสมากๆพัดลมก็จะหมุนด้วยนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วร้อนไหมก็คำดู มันจะเอาอะไรมาร้อนแล้ว อ่ะว่าไปนะครับตรงนี้ก็ประกอบเข้าไปครับในเครื่องน็อตก็ไม่มีมาไอ้นี่ก็หายไป อ๋อนะครับว่ากันไป นี่ก็คือหลักใหญ่ใจความในการซ่อมนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มีสายออกมาข้างนอกให้ทำเป็นสวิตช์ละทีนี้นะ กันแม้กระทั่ง จิ้งจกเข้าให้ด้วยเครื่องนี้ อ่ะว่ากันไปนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่า พัดลมจะทำงานได้ไหม ไฟจะจ่ายออกไหม เครื่องจะทำงานได้ไหมนะครับ ก็ประกอบเข้าไปก็ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วต้องจัดแจงต่อสายอะไรให้เรียบร้อย จัดแจงเข้าไปที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนนี้นะครับ ต่อไฟเข้า พัดลม เปิด เปิดเครื่องมันจะหมุนนะ มันจะเห็นไหมนะมุมกล้อง เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่นะ เห็นการหมุนอยู่นะ เออ หมุนได้นะครับ เอามาดูนะครับว่าถ้าผมต่อโหลดเข้าไปมันจะเป็นยังไง โหลดที่เป็นการกระชากก็จะเป็นพวก นี่แหละเป่าลมผมเนี่ยดูนะครับ ดูพัดลมหมุน ได้เห็นไหม หมุนแล้ว เห็นไหม เห็นไหมเนาะ เอานะ สายมันติดแล้วครับ เอาดูนะครับ ดูพัดลมนะครับ นะครับ เพื่อนๆ ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าใช้งานได้แล้ว พัดลมก็หมุนแล้วนะครับ แต่พัดลมจะหมุนค้างนั่นน่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความร้อนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมีตัวตรวจจับความร้อนที่ผมเอาไฟแช็ก ให้ความร้อนนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ผมก็ ห่อแล้วด้วย ก็ ใช้งานได้นะครับ พัดลมก็หมุนแล้ว อืม ก็เสร็จแล้วเลยครับ ใช่แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาก็จบนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ ซ่อมตั้งแต่การใช้งานไม่ได้เลย ตั้งแต่มีมอสเฟตเสียไปตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ มาจนถึงพัดลมไม่ทำงานนั่นแหละ ช่างวิทย์ก็ดำเนินการเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว สายอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมแล้วนะ ไม่มีออกมาแล้วนะ ทีนี้ไม่ต้องไปมีสวิตช์มา ปิดเปิดพัดลมนะครับ <laughs> ก็เครื่องใช้งานพัดลมอัตโนมัติ ดังที่เครื่องเขาได้ออกแบบและ ทำงานได้นะครับ คงจะต้องจากไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้อง สวัสดีครับ